พร้อมรบเสมอ ทัพอากาศ โชว์แสนยานุภาพ ไทยผลิต เทคโนโลยีโดรน UAV ติดอาวุธสุดล้ำ ถ้าเขมรรุกมา โดนถล่มแน่ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า ทัพอากาศไทยเราเนี่ย มีข่าวว่ากำลังพัฒนาเทคโนโลยีโดรนติดอาวุธเองได้แล้วนะ คือมันไม่ได้แค่บินสำรวจ แต่สามารถติดตั้งอาวุธได้ด้วยไง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งข่าวที่ออกมาก็คือ พร้อมรบเสมอ ทัพอากาศโชว์แสนยานุภาพไทยผลิต เทคโนโลยีโดรน UAV ติดอาวุธสุดล้ำ แถมมีประเด็นเรื่องถ้าเขมรรุกมาโดนถล่มแน่ด้วยนะ
นั่นแหละประเด็นเลย คือเราจะเห็นว่าช่วงหลังๆ มานี้ ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาเนี่ย ก็มีประเด็นเรื่องเขตแดน หรืออะไรเล็กๆ น้อยๆ กับเราอยู่บ่อยๆ
ซึ่งมันก็ทำให้คนไทยหลายคนแอบกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ บ้านเราจะรับมือได้ไหม
ทีนี้พอมีข่าวเรื่องโดรน UAV ที่ทัพอากาศไทยพัฒนาเองได้เนี่ย มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ ว่าเราไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เราก็เตรียมพร้อมของเราเหมือนกัน
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆ ด้วยหรือเปล่าคะ ว่าเราไม่ได้อ่อนแออย่างที่บางคนคิดนะ
ใช่เลย ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าโดรน UAV ติดอาวุธที่ว่าเนี่ย มันมีความสามารถอะไรบ้าง เท่าที่ทราบมานะ มันไม่ได้แค่บินถ่ายภาพหรือสอดแนมอย่างเดียวแล้ว แต่มันสามารถติดอาวุธได้จริง
แสดงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆ เจ้าโดรนพวกนี้ก็สามารถใช้ในการป้องกันประเทศได้เลยสิคะ
ถูกต้องเลย และที่สำคัญคือมันเป็นเทคโนโลยีที่เราผลิตเองได้ด้วยนะ ไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศทั้งหมด อันนี้คือจุดแข็งของเราเลย
ฟังแล้วก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะมันหมายความว่าเรามีความมั่นคงทางเทคโนโลยีในระดับหนึ่งเลย
นั่นแหละ คือเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยเราเนี่ย โดยเฉพาะทัพอากาศก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาศักยภาพ เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ
แล้วการที่เขาออกมาโชว์แสนยานุภาพแบบนี้ มันก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอย่างเราๆ ด้วย
ใช่เลย มันทำให้เราเห็นว่าเรามีของดี มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เสมอ แต่ก็หวังว่าคงไม่ต้องเอาไปใช้จริงๆ หรอกนะ อยากให้ทุกอย่างสงบสุข
เห็นด้วยค่ะ การเตรียมพร้อมไว้ดีที่สุด แต่อย่าให้ต้องใช้เลยดีกว่า
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ คือบ้านเราก็ไม่ประมาทแล้วกัน
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เราสองคน ทันและมิน สวัสดีค่ะ